สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาติดตามข่าวข่าวฟุตบอลทีมชาติไทยกันครับ โดยล่าสุดแบงค์ศุภณัฐเหมือนตาได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า ความพร้อมตอนนี้ก็พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และพร้อมที่จะเล่นในรายการนี้อยู่แล้ว เพราะเป็นรายการที่ทุกคนก็เตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดี การที่ไปเล่นที่ยุโรปสิ่งที่ผมนำมาปรับใช้กับทีมชาติก็แน่นอนครับว่า การไปเล่นที่เบลเยียมมันสร้างความมั่นใจ ให้กับผมอยู่แล้ว ผมก็มีความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วด้วย ซึ่งจะพยายามนำมาปรับใช้ให้เข้ากับทีม และการไปที่สเปนก็ซ้อมหนักพอสมควร ทำให้ตอนนี้ร่างกายโอเคมากๆ ถ้าถามว่ามาซาทาดะอิชิ ได้บอกอะไร ถึงตำแหน่งการเล่นหรือไม่ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้คุยกันเชิงลึกเลย เพียงแค่ทักทายกันปกติเท่านั้น ซึ่งในเรื่องของแท็กติก เขาก็อาจจะเรียกไปคุยทีหลัง ซึ่งตำแหน่งไหนผมก็พร้อม อย่างตอนที่เราร่วมงานกันที่บุรีรัมย์ เขารู้อยู่แล้วว่าผมสามารถทำอะไรได้บ้าง ส่วนเป้าหมายในเอเชียนคัพ เราก็อยากเข้ารอบต่อไป หรือเข้ารอบให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ ส่วนทีมที่น่ากลัวที่สุดในรอบแบ่งกลุ่ม น่าจะเป็นซาอุดิอาระเบีย ทั้งนี้การที่เราไม่มีธีรศิลป์แดงดา และจากกระแสข่าวที่ผมถูกมองว่าจะทดแทนนั้น ผมว่าแน่นอนว่ามันมีความกดดันอยู่แล้ว แต่ผมก็พยายามไม่คิดอะไรมาก ก็พยายามทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุด ส่วนถ้าถามว่าในฐานะนักเตะที่มารับใช้ทีมชาติ ผมรู้สึกยังไง ก็ดีใจครับ ไม่ว่าจะชุดไหนก็ดีใจอยู่แล้ว ที่ได้ติดทีมชาติไทย ส่วนการไม่มีเอกนิษฐ์ปัญญา น่าเสียดาย เพราะพี่เขาเป็นนักเตะที่ดีและเก่ง ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว ในการไม่มีพี่เขาก็ต้องพยายามหาผู้เล่น ที่สามารถทดแทนได้ครับ ทางด้านความคืบหน้าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์ แฟนบอลชาวไทยอาจจะไม่ได้ดู เหตุผลเพราะกกต.ระบุว่าเพิ่งได้รับหนังสือจากสมาคมกีฬาฟุตบอล โดยแจ้งว่ามีโอกาสหรือไม่ที่ภาครัฐจะซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลเอเชียนคัพรอบสุดท้ายที่กาตาร์ โดยดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการกกท.ได้ออกตัวในเรื่องนี้ว่าช่องทีสปอร์ตได้เตรียมงบไว้ อยากให้เอกชนผนึกกำลังซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดกันเองมากกว่า ถ้าเป็นกกท.ดำเนินการในตอนนี้ เกรงว่าจะไม่ทันเวลา ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงแฟนฟุตบอลชาวไทย อาจจะไม่ได้ดูทีมชาติไทยในรายการนี้นะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ